สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาปักต้นกฐินกันนะครับผม ดี เอฟ ซี ฝากมานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมามอบลอตเตอรี่ให้ด้วยนะครับ
เอารางวัลที่หนึ่งมาให้ลุงอีกแล้วงวดก็งวด
วาง
เสียดหน้าเสียด
ลุง
งวดนั่น
หลังอยู่เสียดเทละโตสองโตอยู่
วาง วางงวดนั่นแล้วก็งวดนี้บ่
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอาดันดันนะคะ ดันดันดันไม่รู้ช่องใครเนาะในช่องนี้น่ะ
อ่ะก่อนอื่นเอาลอตเตอรี่กัน
ไม่รู้ช่องพี่บ่าวหอม
พอถึงลอตเตอรี่แล้วก็ประเดิมลอตเตอรี่เลย นี่นะครับจากของพี่สิรินะครับผม เออสิริพร
เอาพี่สิริพรเหรอ
เบอร์รถเลยนะครับ สี่ตัวตรงเลยนะครับผมศูนย์แปดแปดสองนะครับ
อยากให้ลุงพลป้าแตนถูก ก็ยังไม่ถูกสักที
คอยเบอร์รถไม่เจ้าอยู่ได้งวดนี้
โอ้บรรลุเลยบ่
อืม
ออกแน่นอนบ่
ออกออกออก
อยากได้อีกรางวัลที่หนึ่งนะนะ
ลุงผูกอะไรมาก จะ
สัญญาแล้ว
บอกพี่สิริพรนะซื้อให้บ่อยเด้อลุงพี่สิริพรเนี่ย
สีหอยบ่ท่านลุงครับ
ว่า
นั่นละเพิ่นอยากให้ถือแต่
เพิ่นอยากให้ได้ อยากให้เปลี่ยนรถคันใหม่เราบ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนรถคันใหม่
เอาเอาเอาแลกเลยป่ะวันนี้
หาแรกหยัง
แลกแลกเงินให้มันมันแบ่งห้าร้อยไหมพอปักให้มันครบเก้าต้นนะ
บอกแรก
แลกแบงค์แยกปลาให้ครบเก้าต้นแบงค์
ต่อต้น
เอาแบงค์ห้าร้อยมาแลกเป็นแบงค์ร้อย
อืม
เพิ่นนั่นแหละอันพวกเรามีแบงค์ย่อยนะ
เก้าต้นนะครับ
เอออดีตนับนับอยู่ไวๆอยู่นะ
ขายหวยรวยเบอร์ ขายหวยรวยเบอร์เพิ่นน่ะมีแบงค์ย่อย
เอ้าอย่าบอกเขาไปหมด
ปักแบ่งห้าร้อยเก้าต้นก็บ่หึ
เพิ่นเหรอ
ของต่างประเทศ
เผลอ
เราเอาไปหมดแล้วบอก
เอออยู่เทิงรถเหรอเฮ็ดเผลอ
เดี๋ยวไปบอก
อันนี้ในรถนั่นอยู่เทิงรถดิไปเบิ่งดูเอาไปเมื่อกี้นี่
อ่ะลอตเตอรี่กัน
ลอตเตอรี่น้ำนี่ <laughs> ไอ้ปักต้นน้ำมาเลย
นี่นะครับพี่ศิริพรนะครับ
มื้ออื่นนี่แหละสิม่วนนะ ไอ้ว่าน้ำพิมพ์มื้ออื่นแล้วสิม่วนนะ
เป็นอย่างครับ
อ่ารับกฐินเด้เนาะลุงพลโอ้
สองเบอร์นะครับ ได้รับแล้วนะครับ
รับกฐินเด้ม่วนเด้
แล้วครูข่อย
สาธุ
ห่วยเต็มต้นเลยแหละ
สิบหกตุลาเลขที่ออก
เฮ้ย
แปดสองศูนย์
ตอนนั้นเขาต้มปานพี่นะของว่านนะ
แปดแปดสอง ครับ
ขนมก็ได้ว่าน
อ่ะลุงวันเอาหวยติดเหรอ
ครับ สวัสดีครับผม
ผมผมหาเงินแลกอยู่เนี่ย
หาเงินแลก โอ้
เอาเอกสารแบบเนี้ยละ
ปักเลยครับน้องเลย
เห็นรถ
สาธุ
แม่จอดอยู่ข้างนอก
อนุโมทนาสูง
จอดไว้ข้างนอก
ตรงไหนครับ
ไปบอกปิดลุงม่อนฝากรถในเด้อ
เอ้าก็เอาขึ้นรถเลยได้ล่ะ
ย่านหาย
ก็เอาขึ้นท้ายรถก็แล้ว
บอกพี่ว่าหอมเอาเขาไปเก็บในบ้านแน่
บ่ต้อง
บ่ทันแล้ว
บ่ต้องห่วงดีครับ มาขึ้นรถแล้ว
อ่าสวัสดีเด้อค่ะเด้อหันหลังใส่เบิ่งเบิ่งลุงพลดีกว่าเนาะ
อ่า
บ่ต้องเบิ่งแม่บ้านดอก
ทีนี้ก็เริ่มจากของ
แดดตรงจุดสามจุด
เริ่มจากของอ่าพี่เล็กก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะลุง
สวัสดีค่ะ
พี่เล็กนะครับ
พอดีได้ยิน เอฟ ซี บอกว่า มาไลฟ์เอ่อมาร้อยอันนี้ช่วยแม่บักหอมหน่อยว่าสั่น
อ๋อจ้า
ก็เลยมา
แลกเงินนะ
น้ำไม่ข่อยตี
แลกเงินนะ
ขอบคุณค่ะ
คืออะไรนั่นก็ปักต้นใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวปักเดี๋ยวปักก่อนถ่ายเขาก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอา
เออเป็นตะควันอ่อนเทเนาะพี่น้องเออจกเงินออกมามีเฮาซิ
ปักต้นแรกกันนะครับเด้อ
ครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับอย่าลืมดันไลค์
วันอังคารสีชมพู บ่ฮู้ค่ะจักสีอีหยังใส่มาโหลด
นี่นะครับ
ฝากการส่องน้ำเด้อครับ
เพิ่นติดเจียวอยู่
เอฟ ซี มันเห็นข่อยบ่ล่ะ
ขอบคุณครับ
เอ้าย่านบ่เห็น
ตัวบักใหญ่เลยตัวบักใหญ่
เอาคือปักให้แน่แล้วช่วยปักให้แน่
เพิ่นย่านบ่เห็น
เอาเลยนี่
แม่นบ่
มัดเลยอ่ะ
ข่อยเป็นคนไทย
นี่
อันห้อยมัน
แม่
นี่นี่
มีหอย
สวัสดีค่ะแม่
นี่
หอยหอย
พี่สวัสดีจ้าคุณพร
แล้วก็ไปนู่น แล้วก็ไปฝั่งนู่นน่ะ
โอ้ยวันนี้แม่พีสวย
เออ
เอาเริ่ม
สีชมพูทั้งตัว
ครบเก้าต้นเลยค่ะ
อันแรกคนนี้ครับ
สาธุ
ทุกคน
เด้อ
เลยครับ
เดี๋ยวสาสาสาธุคนด้วยครับสา
ปักเป็นมาเนาะ เออ
แม่ว่าหอมร้อยยังไงจ๊ะ
อนุโมทนาสาธุก่อนแล้วเนาะเฮ็ดบุญ
จะช่วย
ร้อยสามเลยค่ะร้อยสาม
ขออนุญาตนะครับ
อ๋อมาค่ะ
สาธุก่อน
เราช่วยกัน
เขาบอกให้จบก่อน
แต่ว่ามัน
เวลา
ทำจบ
ติดอยู่ที่ว่าเข็มเรามันมีน้อย
เวลาปักก็นะโมตัสสะสามจบ
เข็มเข็มไม่พอเหรอ
ไงลูก
ดังๆ แล้วก็อธิษฐานในใจนะ
เออกันไกรมันมีนะกันไกรไปไหน
แสดงว่าเข็มไม่พอเหรอ
อย่างนั้นครับ
มัน
ถ้าไม่พอเดี๋ยวเข้าไปซื้อเดี๋ยวแม่พีเข้าไปซื้อ
แม่ครับ
เดี๋ยวค่อยเอาแบงค์ร้อยค่อยมาแปะต้นละร้อยนะ
เก็บบ่พอ เก็บ
ฮะ
มืออื่นนี่แดง
เก็บบ่พอฮอดอยู่
แม่นบ่
เข็มบอกพ่อห้อย
ตอนนี้
ร่างอันนั้นหันเอาไปเมื่อน้ำเดียว
ครับ เก็บ
จ้ะ
เก็บเขาเจ้ามาบ่หลายคือ
แรกมาเลย
เอา
ไปแลกอยู่ธนาคารกรุงเทพครับ
แลกนะ
มันมีมีคอย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นแม่เข้าไปซื้อเข็มก่อนนะลูกมา
มันจะแลกให้เจ้า
คุณไม่แลกมาเลย
ครับ
แลกน้ำเจ้า
แล้วได้แต่
ไม่
นี่นะ
ได้มันไม่มีนะ
ไปก่อนนะ
แลกจะได้มันจะสิปักเหรอ
แถวร้านน่ะ ได้มีพอใช่ไหม
ได้มีได้มีได้
ครับ
โอเค
เยอะอยู่
นั่นไปไหน
มืออื่นสิแลกขึ้นให้ดอก
อ่ะเอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวตอนนี้แม่พีเข้าไปซื้อเข็มก่อนนะคะเพราะว่าขาดเข็ม
มือเจ้าก็ มาปักอีกแล้วปานสิบ่มา
ไหน
เออมามาโอ้มืออื่นมืออื่นปากมันครบบ่โอ้ย
เออ เออ
ยังหลายเติบด้วยแม่
อยู่อยู่กับแม่บ้านปลาหอมไปก่อนนะคะเพราะ
บ่คือเว้ย
ค่ะ
ว่าเดี๋ยว
ไอ
ขอแม่บ้านก่อนค่ะ
จะไม่เดี๋ยวจะไม่พา เอฟ ซี ไปตากแดด
จ่ายค่างวดน้ำเด้อเด้อ
อืม
เพราะว่ามันมีพรบนั่นเด้อ
เอานี่นะเอานี่นะ ที่แสนล่ะ
ป้าป้าแตนมีแบงค์เยอะร้อยแรกบ่เฮ้ย
วันนี้ก็แหลกไปเลยแรงร้อยก็แหลกกันนั่นนี่นะ
เบิดแล้วบ่
อืม
ฮอดห้าร้อยบ่
วันที่ยี่สิบสามไปครับผม
แอดมินฮอดห้าร้อยบ่แอดมิน
ยี่สิบสามขี่สิออกจากบ้านแต่เช้าเลย
มีแต่ใบห้าร้อย
เอาเจ้าก็มักถือแบงค์ใหญ่
จะไปรอ
สิไปหาลุง
แท้
อืม
หาป้าหาแม่บ้าน
จะไปรอ
ยามไหนยามมันยังได้แบงค์ย่อย
พี่สีตังครับออกจากบ้านตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองนะครับ
ว่ายามมันยังได้แบงค์ใหญ่ไว้สุเจ้าคือถือแต่แบงค์ย่อยแท้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เอามันหลุด
นั่นนั่นนั่นได้ห้าร้อยนะ
มันหลุด
ได้ห้าร้อยไปไปไป มันก็เสียบไม้ตัวอีโพ ใส่ละหางใบโพเจ้านั่นมันตัวใดมันหลุด
เอาก็สิหาทางไปหาแหลกหาแบ่งย่อยมานั่นแหละ
เออป้าแตนน่ะ
เอาอย่างนี้ตัวโอ้ย
เอา เข้า เข้าธนาคารน่ะนะอย่างเดียว
ไอ
แลกแบงค์ร้อยมาไว้นะ มันสิยากมันมันมันสิยากหอยเพื่อแต่มันมันตรงนี้คือปีกายหน้าลง
อุ๊ย
ปีกายต้องให้แลกแลก
อืม
ปัก
แลกแลก
ใช่ละป้าแตน
ปัก
แลกแลก
ใช่ละ
มันอยู่
ออก
ให้
ข้างใน
ไปแล้วบ่
ให้เพิ่นแลกมานำแน่
อยู่อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ย่าง
หนึ่งสอง
ออกไปแล้วบ่
ปัก
สามสี่
ตัวเราย่างเข้าไป
สาธุครับผมขอบคุณมากครับผม
แปะสูงสูง
ปักแปะแล้ว
ห้าร้อยไลค์แล้วครับดันครับผมดันพร้อมนะครับ
สูงไปเอาไม่ถึง
ส่งกำลังใจแล้วก็ดันดันดันด้วยครับ
อืม
ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจแล้วก็ทุกแรงบันดาลใจ ที่ให้
อืม จะได้มีเงินทำบุญนะคะ
ใช่แล้วครับ
เออช่วยกันดันนะคะช่วยกันดันนะ
เสด็จเป็นเงินเติมน้ำมันมาหาลุงที่ลุง
แป๊บนะครับ
แม่นค่ะ
ก่อน
กำลังปักต้นกฐินอยู่
จะได้มีเงินทำบุญนะคะเนี่ย
โอ้ยบ่เห็นหน้า
ช่วยช่วยกันนะคะช่วยช่วย
เห็นป่ะ
บ่
กัน
เอ้า
ไปไป
ลุงกันไกลเขาอีกอันหนึ่ง
แปะยัง เอาทางไหน
ยัง
อยู่ใส่
ฮะ
เอาขึ้นไปเลย
นะ กันไกลอีกอันหนึ่ง ที่จะเห็นสองอันเลยสิ
อะไรครับ
กันไกล
กันไกลบ่
งาน
อยู่ตรงลำโพงเห็นบ่น่ะ
เล็ก บอก
มันมีอยู่ในถุงอยู่ในกันไกล
เออลุงมนเห็นอยู่บ่ตรงนี้
กันไกลบ่เอา
อันนี้อันนี้อันนี้นั่น
ขอบคุณครับ
โอ้งามเนาะอ่าสลับสีนี่
งามเลยครับ
สลับสีสามใบ
มีออร่า
โอ้ครบพอดีเก้าต้น
บอก
เอ้ย กิฟ
ก็นั่นแหละ ไอ้น้ำท่วมเลยว่าโพดบัง
ฮะ น้ำท่วมไอ้
เบอร์โทรศัพท์
น้ำเติมไอ้ยังไง YouTube เข้ามานั่นอื่นนะผ่านกองบุญเอาก่อน น้ำท่วมเรายังไม่ได้ ระบุวันไงเราได้นี่มาถูกต้องแล้วแต่ว่า
น้ำท่วม
ไปที่ไหนครับ
วันเปิดไปใส่กัน
อ้าว
ท่วม
นะ
เสร็จแล้วนะครับ
น้ำ
ทีนี้ของ
ที่ชัยภูมิเหรอหรืออะไรเนี่ย
ทีนี้ของพี่
ที่ใช่ก่อนที่เมืองขอนแก่น
ยังบ่ยังบ่ได้ไปบ่
เดี๋ยวจะไปอีก
อ๋อยังจะไปอีก
น้ำได้สองร้อยกว่าแพ็คแล้ว
อ๋อ
โรงงานโรงงานน้ำช่วยมาร้อยแพ็ค
อืม
แล้วเราก็ต้องไปนี่อีก
อ๋อ
ทีนี้ของพี่อะไร
อ๋อเป็นร้อยแพ็ค
เราไม่รับเงินเลย
ของพี่อะไร
พี่ยัง
ร้อยแพ็คนี่เท่าไหร่ลุง
ขอบพระคุณครับผมขอบคุณมาก
ร้อยแพ็ค สี่พัน
เมื่อกี้ของพี่เล็กบางพีนะครับ
แล้วแต่แพ็คละเท่าไหร่นะน้ำน่ะบางที่ก็แพ็คละสี่ยังต่ำสี่สิบห้าแพ็คหนึ่งอ่ะสี่พันห้า
สติ๊กเกอร์แดงของพี่ด้วยนะครับผมขอสติ๊กเกอร์
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ล็อตนี้ของ
มันต่ำทำกล่องในสี่พันห้าร้อยแพ็ค
ของพี่พินิจนะครับ
อ่า
พินิจกรุงเทพนะครับผม
ครับนี่ เอฟ ซี ใช่ไหม เอฟ ซี
ของ เอฟ ซี นะครับผม
ร่วมทำบุญด้วย
อันนี้ของพินิจนะครับ
ครับครับ
เมื่อกี้ที่ปักไปรอบหนึ่งของของพี่เล็ก
ครับ
พี่เล็กบางพี
เล็กบางพีอันนี้พินิจกรุงเทพ
ครับพินิจกรุงเทพครับผม
ครับ เมื่อคืนลุงกลับถึงดึกไหมครับ
เที่ยงคืนครับ
อ๋อ
ทีนี้เที่ยงคืน
ผมนึกว่ายังไม่กลับนะนึกว่าจะนอนแถวไหน
ดู ดูไลฟ์อยู่ ไลฟ์เจ้าอยู่
อ๋อ
นี่นะครับพี่
ผมยืนยันผมว่าไม่กลับ
ต่อไปเดี๋ยวจะไลฟ์ขึ้นตลอดเลยไลฟ์รัวๆเลยนะคะวันนี้อาค่ะช่วยกันดัน
ดูจากไหนว่าลุงว่าลุงเดินทางกลับที่ยันพูด
แกแกใช้ชื่อของ
นะคะดันดันดันช่อง
ดูนั่นไงคอยบอกเจ้าแล้วที่ลงกินร้านอาหารไงสุดท้ายผมดูอันนั้นแล้ว
ประทีปนะครับแกใช้ชื่อของประทีปนะครับ นี่นะครับ
ก็ไม่น่าจะกลับ
นี่
ใช่กัน
นี่นะครับทีนี้ลุงจะ
ใช่กัน
ดูกินข้าวเสร็จแล้วกลับเลย
ปักให้แกนะครับ
แปด
เออ
ออกจากศาลอาญารัชดาก็เดินทางกลับเลยครับ
อ๋อ
ไม่ได้แวะไหนเลยครับ
ไม่หรอก
วิ่งออกวิ่งออกมาทานข้าวชานเมืองตอนเที่ยงครับ
ที่ ที่ที่ว่าไม่กลับอ่ะผมเห็นข่าวไอ้นั่นไงที่ว่าหมายเรียกอะไรนั่นไง
เขาเรียกอะไร
หมายเรียก ที่พาลุงพลหนีไง
ไม่มี
ก็ถึงก็ไม่เห็นมีหมายแต่ว่า ทางอาจจะเขาเขาว่ามีใช่ไหมว่าหมายจะมาถึงก่อนวันที่จะไปกรุงเทพอ่ะ ผมก็ดูอ้าว
พูดตอนไหนครับ
น่าจะก่อนวันศุกร์อ่ะ
เขาเรียกเขียนเสือวัวกลัวป่ะ
ไม่รู้ <laughs> ผมก็ดูถ้าอย่างนั้น
ใช้ศัพท์กันไหนดี
น่าจะ
สุภาษิตไหนดีกับคนนี้
มาน้องแม่ครับมาแล้วมาแล้ว
เขียน
ผมก็นึกอ่ะลุงไปสิบเอ็ดแล้วก็ต้องไปสิบสอง
จะเขียนเสือให้วัวกลัวหรือว่าอะไร
บอสต้องต้องให้เสีย
เออแต่เมื่อวานเขาเงียบมากเลยนะเรื่องเมื่อวานเนี้ยเขาจะไม่พูดถึงเลยนะเมื่อคืนเนี้ย
ต้องให้เสียยัน สีน้ำลายใส่
พวกนี้ มันวัวสลังบะทั้งนั้นเลย
อ่ะก็สีขาวนั่นนะไม่เก็บอยู่บอกมีแฟ้มสีขาวมั้ง
สุดท้ายไปหาผมไหมล่ะ ไปครับ ก็ให้ทนายมาเลื่อนแต่ว่าเรา
เอกสารนี่เก็บเบิ่งกัน มีสองแฟ้ม
แล้วตกลงตกลงเป็นไงครับ
เดินทางไกล ไม่ได้เลื่อนครับ
เบอร์ไปแล้วบอก
อ๋อ
ศาลไต่สวนเลย
ไต่สวนเลย เห็นเขาพูดถึงศาลไต่สวนห้านาทีเขาบอกไม่เคยมีมาก่อนใช่ไหม
ไม่มีอัน ความมัน
อะไรนะ
เขาบอกศาลไต่สวนห้านาที
ใครบอกศาลไต่สวนอะไร
นั่นแหละ
คุณป้าไปใส่แวะบ้านหรือบ่
โอ้ยอีก
ลองไปฟังดูเนี่ยเมื่อคืนผมก็คิดว่าเป็นคดีนี้แหละ
จะพูด
ป้าจะแวะบ้านตาอยู่บ่
ศาลไต่สวนห้านาทีเขาบอก
จะพูดยังไงดีอะ
ค่ะสวัสดี
ฮะ
ห้า
จะแวะ
นะ
ชั่วโมง
บ้านตา
คะ
ไม่ว่าเลย
อยู่บ่
มาป้าสอน
นั่นแหละ
ไม่ได้ไปเลย
นะคะป้าสอน
ศาลไต่สวน
ไปหยัง
ไลฟ์สด
ว่า
คดีของ
ปากอะไรคะ
จะเลขไปให้ตาอยู่
ไลฟ์สดอยู่เด้
อาชียะกับผมเนี่ย
อ
ร่วมๆสามชั่วโมงนะ
อ้าว
อ๋อ
ที่ผมน่าจะถึงสองชั่วโมงอ่ะผมอยู่ในศาลอ่ะ เพราะมันมีการซักไงทั้งทนาย ทั้งทนายโจทก์ทนาย จำเลยไงซัก
อืม
ศาลขึ้นบัลลังก์สี่ ครบหมดเลยครับ
ไม่หรอกที่ผมว่าลุงไม่กลับเพราะว่าตอนเย็นผมไปดูคลิปของหลังบ้านทนายตั้ม เห็นเอาไปกินข้าวกันไปกินตั้งแต่วันไหนก็ไม่รู้
เมื่อนานแล้ว
มันเหมือนว่า
อ๋อคลิปหลังบ้านนะบ่
อันนั้นนานแล้ว
อยากรู้ไหม
อะไร
ทำอะไรไม่จำเป็นต้องทำคลิปก่อนไป
พวกผมไปกินนานแล้วนั่นน่ะ
แมนอยู่
เออเออ
แต่เพิ่ง
แมนอยู่เขา
นะ
ทนาย
ซับ
เขา
ตั้มเพิ่ง
ขาหลอก
เพิ่งเอาลงเมื่อ
จะลง
แล้วบ่
วานตอนบ่ายแล้วตอนเย็นแล้วอ่ะ
เขาซับเขาซับขาหลอก
หนูต้องบอกอ่ะทุกคนไม่ต้องเรียกร้องความสงสารอะไรขนาดนั้นไง
ครับ ผมไม่ได้ไป
ไปทำเงียบๆ
ไม่ได้ไปกินข้าว กับทนายตั้มไปที่ไหนเล่า พวกผมอยู่นี่อยู่ชานเมืองนี่
ผมก็นึกผมก็นึกยังไงก็ไม่มาแน่เพราะไปกินข้าวกับทนาย
โอ
ไม่ใช่
ตั้มอยู่
เคครบแล้ว
ไม่ใช่อันนั้นเพิ่งลงครับ
ปิดปิดเสียงไว้เหรอ
แต่พวกพวกผมไปนานแล้วนั่นน่ะ
ปิดเสียง
ไม่ได้เปิด
เปิดเวลาแล้วนะนี่
ไม่ได้ไลฟ์
ของค่อยหันแล้วเปิดอยู่แล้ว
อ้าว
ไม่ได้อ๋อ
ของค่อยอยู่
โอเคนะครับครบแล้วนะครับผม
ของค่อยค่อย